สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรนะครับ n นโต้จีพศูนครั้งที่27วันที่29มกราคม2องพ บันนี้วันที่29มกราคม2568เป็นวันที่27ข้าพเจ้านา, 7, ายเจรพันธ์คำตายชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือนอตโต้จี034ขอถวายเสียงสวดสายายพระสวดพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคุบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้ชาชงตังมั่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอันลาพยัญชนะใ,ในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทอิน บทที่หนึ่งบทสวดจำนวนเทวดาสมรตจักวาลิสุอัตราขันจุฉันตุเทวตาสัทธมังวุฒมุนิราชสัตสุนันตุสักขโมกะังสักเคกเมจรุเพคิริสิกราตเตจันตลิเควิมาเนทิเบระเตจกามตลุวนาคาในแก้ววัตุมัยเขเทปุมาจายันตุเทวชรลตะลาวิสเมยักขะขันทัปปานาคาติทันตาสันติเกยมุนิวรารัชนาสัทวเมสุนันตุธรรมสุนักโรยมัทันตาธรรมสุนักโรยมัทันตาธรรมสุนักโรยมัททันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนาทัยอิมินาสการเน่าพุทธังอภปุชยามะอิมินาสการเน่าธรรมะอิป,ป,ป, na, alguma, smells, ปุชยามะชยามะอิมินาสการเน่าสังขันอภปุชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนาทัยอรังสมมาสมุทโธพระกวาพุตังพคะวาตังอภิวาเทมิสวัาขาโตภควตาธมุทมังนุสสามิสุปฏิปันโนภควโตสวัสังโฆสังขารามิบทที่สี่บท <f aquele> ส <ora S 1> ่วนน้มังการสิติขถา นโมตัสสะภะะวตโตระโตสัมาสัมุธัสะนโมตัสสะพะะวตโตระโตสัมาสัมุธัสะนโมตัสสะภะขวตโตระโตสัมาสุมุธัสะบทที่ห้บทสวดไตรสำนัมนปาทะผู้ทางสรณางกัจฉามีธรรมสรณางกัจฉามีสังฆสรณางกรจฉามีตุเตียมปิพุททางสรณังกัจฉามีตุตยมปิธรรมสรณางกัจฉามีตุตยมปิสังฆสรณังกัจฉามีตตยมปิพุททางสรณังกัจฉามิตเตียมปิธรรมสรณางกัจฉามิตตยมปิสังฆสรณางกัจฉามีบทที่หกบทสวดสัจจกิยคถา นาทีเมสังขงานอยังพุทธมีสังว่าังเอเตนะสัจวัชนะสสตรีมีหัวตุสุปุทานาทีเมีสังข์งันอย่างธรรมมีสังว่าังเอเตนะสัจวัชนะสสตรีมีหัวตุสุปุทานาทีเมสังขงานอยังสังโฆเมีสังว่าังเอเตนะสัจวัชนะสสตรีมีหัวตุสุปุทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสูตัทงเอกังสมัยยังพระกวัสสกเกสุวิหารติจะปิราวตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสถิงปัต ปัญจมาเตหิภิกขุสตเตหิสพเปหิวะอรหันเตหิทัสสะหิจัตโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปิตตาโหนติพคะกวนตังทัสสะนายะภิกขุสังฆาอัตโขตจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตัตหสิออยังโขภะครวัศคีสุวิหารติกะปิละวัตุสมิงวะหวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสถิงปัน จะมาเตหิปิกุสเตหิสเปหิวอรหันเตหิทัสสหิจารอกาธาตุหิเทวตายยปุเยนะสนิปติตาโหติพระวันทางทัศนะนายะพิกุสังขัญจะยานุนามยมปีเยนะสพควาเทนุสปสังกะมยามะอุปสังมกะมิตวาพะควาโตสันติกิปันเจกะขถาภาสายามิติยามติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามาพราวาปุริสโสสัมมัญชิตังวาหังปสาลายะปสาลิตังตวัวหังสัมมินชัยยะไอวามีวัสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะลาหิตาภควัโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะยควาตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตคังสุเก Eka mantang tita ko eka te wata pakawato santike imang kata apasi mahasama yo pawa na seming sama, sama akata, akata ma imang tamas sama yang takita yewa apara cita sangkanti ata ko apara te wata pakawato santike imang kata apasi tasara pikawo sama tahan su cita naan tanu no ucu ka ธรมกังสุสาระถีวะเนตานิขะเหตวาอินทรียานิรขันติปันทิตาติอาตขโกอัปปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมคะถังอภัสสิเจตวาคีลังเจตวาปลีกังอินทะคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาทาโคอภาราเทวตาภัควาโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจีพุทธังสรนังคาตาเสนาเตคะมิสันติอาปายภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเลสันติติอาทาโคภัควาอิพิคูอามาเตสีเยภูเยนะพิกาเวทเสสัสุ โสโลกะธาตูสูเทวทาสนิปฏิตาหติตถาคตังทัสสนายะพิขูสังคัญจะเยปิเทพิกวีอหิสุงอตีตมัธานังอรหันโตสัตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานังเอตัาประมาเยวะเทวตาสนิปฏิตาเฮสุงสยถาปีมมยังเอตารหิเยปิเตพิกวิปวิสันติอนาคตะมัธานังอนา พหันโตสม,มาสมุทาเตสัมปีระควันตานังเอตัประมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตะลาหิอาจิกิสามิภิกะะขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกะะขเวเทวกายานามานิเทลิสสามิภิกะะขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกลางมานะสิกันโลธา อาลิสามิติเอวัมพันเตติเขียวเตพิกูพัควาโตปัจจโสสุงพัควา,าวาเอตัทโวจะสีโลกะมะนุก,กัสสามิยัตถะภูมาตาทัสิตาเยสิตาคิริคัปปารังปะหิตัตาสมาหิตาปุทูสีหาวะสนลีนารลมะหังสาภิสัมพุโน makmak mana sa suta bipak sananakmak na wila pi panca sat jatatawa wanita bil wattato amanasa wis pi caung sutawa puta senang s pat rahu yangang ama nu sanak ta senang ke tak สัตตมัทธคุงสหัสสังอธาสัตตริงสัตังเอกสหสานังอมนุสสนะมัทสงอเปเกนแตมัทธคุงทิสาสัพพุชาอหุงตจสัพพังอภิญญาวะวักขิตวานาจักุมาตโตอมัตยิสถาสาวกเกศาสนะเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนาตาภิกขวเยวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปพัะโส สตาสหัสสาวะยาขาปุมากาปีละวัฏถวาอิทธิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสสินโนมุทธมนนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวนังจะสหัสสาเหมะวตายาขาณนตวานิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสสินโนมุทธมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสหัสสายาขาณนตวานิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสสินโนมุทธมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวนังอิท เทเตโสระสัสหัสายะขานาตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยัสสินโนมุตตะมนาอภิกรรมุภิโขุนังสมิติงวันังเวสามิตาปัญจะสตายะขานาตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยัสสินโนมุตตะมนาอภิกรรมุภิโขุนังสมิติงวันังกุมภิโรราชกายโกภูเวปุละลัสะนิเวสานังภิโยนังสัตสหัสสงยะขานัง ปยยรูปปาสติคุมพิโรราชค่ฮิโกโสปาคาสมิติงว่านังปุริมัจจทิสังราชทาตารโถภาษาสติคันธ์ทพานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตสภพะโออินทนานามาภพราอิทธิมันจิติมตวันมตุยะสัสิโนมัทนาวพิกมุงพิกวานังสมติงวานังท่าขีนานจัดิสังราชวิรุณโตตัภาษาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตสภพะโออินทนานามาภรา อิที่มันโตชุดมันโตวรรณวรรโตยัสสินโมุทมนาอภิกรรมมุภิโคนาสมิติงว่นังปัจจิมันจะทีสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสิโสพุทธปิตัสสาวะโออินทนานมภะภาราอิที่มันโตชุดมันโตวรรณวรรโตยัสสินโมุทมนาอภิกรรมมุภิโคนาสมิติงว่นังอุตตรันจจะทสังราชากเวโรตปัสสาสติยักานังอธิปติ Maha laja ia sasiso kutapi tasa pao intan namam apara iti mento citi mento wana mento ia sasino hutahu ana api kemengpi wonang semetingo nang purimat tisang tata rato takinina wirun hakko pacimena wiru pakou koe lo utarang tisang tata te tei samanta tatu tisah tisa tanda mana atang su boneka pilawat hawe tei sang maya wino tasa aku wancanika saha saha มายาโกเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโทสหจันทโนกามเสตโตจักขุกินุขันทุนิขันทุจัปนาโทโอปมะอโยจัเทวสูโตจัมาตาริจิตเสโนจักคันทภโพนโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจกสิโขเทวทิมพระรูสุริยวัจฉสาะเอตจันเยจัลาชานโอันทภาสาลาชุภิ โมทะมานะอภิกรรมโมภิกกนาสมิติงวะนัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพระลัษฐตาอาคูปยาคาสหะสหยาติภิยามุนาทัตระถาจะอาคูนาคายาสสินโนเยลาวนมหานาคุโสปาคาสมิติงวะนางเยนาคาลาเชสหะสาหารันติทิพาทิชาปะคิสุทาจะคูเวหา ยสาเตวะนะมัจจัตตาจิตรัสุปนนาอิติเตสานามังอะพยันตธานาคาราชาณามาสิสุปนนโตเขมามะกาสีพุทโสันหาหิวาจาหิอุปาวะหายันตานาคาสุปนาสารณะมากังสูพุทธังจิตาวัชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโร วาสะวเสเตอิทิมนโตยัสสิโนกาละการจมหาพิสมะอสุราธานาเวคาสะเวปะจิติสุจิติจัปะหาราโทมณมุจีสหัสสตันจัปภริปุตานังสเปเวโรจนามกาสันในอิตวาพระริงเสนังลาหูพัทธะมุปาขะมงสมะโยธานิพัทันเตภิขูนางสมิติงวนาง อาโปจัตถีวาปฐวีจัตเตชววาโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมุจัตยาสัสสาสหเมตตากรุณาการิกากรุเทวาญะสสิโนทัสเททัสสัทกายยทยาสัพเพยานาตวานิโนอิทิมนโตชิติมนโตวันมันโตยัสสิโนมุทัมมานาอภิกรรมมพิคนาสมิติวานังเวนตุจัตเทวะสหาริจั อาสมาจะทุเวยมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยะสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตานขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทะวะลาหากาสวะสูนังวาสวุเสโทศักโกปาคาปุรินทโททศิธีทศธากกยาพเปนะตมนิโนอิทธิมตุจติมตวันมตยัสสินนมุธมนาภิกขมุขคุนังสุติงวนางัตถาคูสหภูเทวาชลามัตขี สิขาริวะอริถกาจโรชาจะอุมาปุภานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนีจกาสุเลยะรุจิลาคากูอาคูวาสะวเนสิโนทศเสตทัศธากายะกายาสเพนนานาตวันิโนอิทิมนโตชุติมตุวนาวันโตยะสัสินโนมุทมานาวิกมุปปุณังสมิติมุนปุังสมานามหาสมนามานุสาวรมนุสุตมาทิขา ปัทูสิกาคูอาคูมโนปัทูสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตะวาสิโนปาลัขามหาปาลัขาอาคูเทวายัสสิโนทเสตทัสธากายาสัพเพนะตวานิโนอิธิมันโตจุติมันตวานันโทยัสสิโนมุตตมนาภิกขมุงภิกขุนังสมติงวังสุกะกรุมหารุนาอาคูเวคะนะสาสะโอทาตะไคหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขะนนสะธรมาตาหาละ กชามิสกาจะยัสสิโนทนายังอาคาปัจชุโนโยทิสาอะพิวัตสติทเสติทัสธากายาสเพนนะตะวันนิโนอิทิมตัวชดีมันตะวันมันตัวยัสสิโนมัทมนะพิกมุกุกสัติวะนางเคมิยาตุสิตายามายกัถกาจะยัสสิโนสังพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสาวะ นิมานราติโนะหาคูอัถคูปารานิมิตาทัเสเอเตทัสสะทากายาสัพเปนะตะวานิโนอิธิมโตชิติมโตวานวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกมงพิโคนาสเวติงวานาสเถเตเทวานิกายาสัพเปนะตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทะสัธิสาสหะปะวุฒาชาติมัคขีลังโอคะตินะ Mana sawang tak kemo ka Tarang nakang jantang wa Asita titang Suprama para mato jabutai ikti mato sahasanang kumaro tiso Ja sopa ka wanang Sahasa pramo Maro kanang ma pitit. ทัดีอุปปันโนเจติมันโตพิสมาการโยสยาสัตสิโสทัสเศรษอิสราอาคุปัจเจกวะสะวัติโนเทสัญจามัจฉโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเทจ่าสเปอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมมาลาเสนาอภิกามิปัสสะคันหาสามันที่ยังอาเทธะขันหาตาปันธาทะลาเคนะปันธะมัตุโวสมันตาปาริวาเลธะมา วโมนจิตาโกจีนางอิติตธาตมหาเสนากตหาเสนางาเปยสยิปานินาตระมหัจจสารังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกมิโคถานานโตสวิจุโกสัทาโสปจจุทาวติสังกุโตอาศยยังวเสตันจ่าสพังอภิญยัยากวัก กิตวานะจักกุมาตโทอามานตยิสัทธาสาวเกศาสนีลเตมารเสนอภิกันตาเตวิชนธาภิกโบเตจะอาตปะมะกะรงสุดตะวัตาศาสนางวีตราเคหีปกามมงเนสังโลมังปีอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัจสโนมิวทันติสาวูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ